พาเธอรับข้อความกลับบ้านมาเล่นด้วยกันแบบว่าวันจะไปคุ้มกันแต่นั้นแต่ไปมาจากไปเราจะไว้ให้ดีแต่ไปแต่ไปถึงไรเลยปีธนาคารจะได้ไว้นานตัวแล้วก็ไม่ลังเลทุกครั้งอยู่ในกำแพงจะได้ทอดทิ้งจะได้หยดหล่นจะมึกจางหล่นจะให้ก็ก่อนทางสุดท้ายต้องไปเธอไหลบ่อยตอนนั้นไม่มีใจในตัวไปแต่ไม่เมื่อจะกลแต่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 วันของแก เฮ้ ฉันยังไม่ตายไม่มีวันตายนายเป็นผู้สร้างบทเธอได้ยศเฮ้ยมันไม่มีทางลบล้างปลายนิทานตอนนี้ตัวแกสองจะคืนที่นี้เดี๋ยวเตรียมตัวตาย ต้องตาย สองจะคืนที่นี้เดี๋ยวเตรียมตัวตาย ต้องตาย สองจะคืนที่นี้เดี๋ยวเตรียมตัวตาย และมันไปพบชิ้นส่วนตัดสามาโทรามาระยะที่ทีวีสุรามลาตีและสุดท้ายเราเสิ้นเคยเจ้าตัวเรานั้นรับความตายแต่สุดท้ายสุดท้ายเรารู้สึกเรารู้กายทำเส้นซึมเข้าในกาย บอกมาในหัวใจเราเส้นไว้ตัวความไป เราดีทางสุภาพเพื่อเพลินแต่ความผิดในวันหายไปแน่นอนความจริงสังจะเริ่มแรงในตัว เราเป็นเครื่องมือของแกไอ้เบ้อเราเสือดูดูฟันเลยฉันยังไม่ตายไม่มีวันตายนายเป็นผู้สร้างบททรยศ เฮ้ มันไม่มีทางลบล้างปราณิธานตอนนี้ตัวแกสมจะคืนที่นี้เดี๋ยวเตรียมตัวตาย เฮ้ยฉันยังไม่ตายไม่มีวันตายนายเป็นผู้สร้างบททรยศเฮ้ยมันไม่มีทางลบล้างปราณิธานตอนนี้ตัวแกสมจะคืนที่นี้เดี๋ยวเตรียมตัวตาย ต้องตาย สมจะคืนที่นี้เดี๋ยวเตรียมตัวตาย ต้องตาย สมจะคืนที่นี้เดี๋ยวเตรียมตัวตายฉันรู้ดีชีวิตนี้มีค่าอะไร ไม่คิดทำลายสังคมที่มีสมพูดแก่ตัวดีอยากแก้เพียงแค่เข้ามา เข้ามา นั้นต้องเตรียมตัวให้ดีสัตว์ร้ายที่ซ้อมคือมาถึงโลกเมืองล่างความแค้นที่เก็บไว้จะมาไม่ลืมความแค้นที่จะมีสัตว์ร้ายมีชีวิตขึ้นมา มีชีวิตขึ้นมา เมื่อเรานั้นสิ้นสุดเราเป็นเหมือนกันแต่นั้นเต้นที่ใดนั้นเป็นชีวิตที่โดนลงทันถึงแม้จะโดนสุดแสนแต่เราเริ่มต้นเท่านั้นแต่มาแต่มาแต่มาเราราชสันนะไอเอ ฉันยังไม่ตายฉันมีวันตาย ได้เป็นผู้สร้างบททรยศเอ้ มันไม่มีทางลบล้างปราณิธานตอนนี้ตัวแกสมจะขึ้นถึงนี้เดี๋ยวเต็มตัวตายฉันยังไม่ตายไม่มีวันตายได้เป็นผู้สร้างบททรยศ เอ้ มันไม่มีทางลบล้างปราณิธานตอนนี้ตัวแกสมจะขึ้นถึงนี้แล้วเต็มตัวตาย ต้องตาย สมจะขึ้นถึงนี้แล้วเต็มตัวตายสักมีฉันมา ต้องตาย สมจะขึ้นถึงนี้แล้วเต็มตัวตาย